ช่วงนี้กรุงเทพมหานครต้องยอมรับว่าหนาวขึ้น หลายคนบอกว่าวันนี้เจอกับอากาศหนาวอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดคือ สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ แต่พอหนาวแบบนี้มาพร้อมฝุ่นแน่นอน ไม่ใช่ภาคเหนือนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้กรุงเทพมหานครก็เช่นเดียวกัน ภาพรวมของประเทศไทยต้องการที่จะเห็นการแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ผ่านสิ่งที่เราเคยนำเสนอไปนะคะ ก็คือเรื่องของกฎหมายอากาศสะอาดค่ะ คุณผู้ชมก็มีความเชื่อว่าจะเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของชั้นกรรมาธิการนะคะ ตอนนี้เข้าสภาไปครบหนึ่งปีเต็มแล้วค่ะ และใกล้จะกลับเข้ามาสู่ในวาระสอง วาระสาม และคาดว่าจะประกาศใช้ได้ช่วงกลางปีนี้ค่ะ หลังหยุดยาวปีใหม่ค่ะ คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด หรือร่างพรบอากาศสะอาดได้ประชุมกันนัดแรก ก็คือวันที่ สาม มกราคมค่ะ คุณผู้ชมเพื่อเร่งรัดให้กฎหมายกลับเข้าสู่สภาได้ทันก่อนปิดสมัยประชุมเดือนเมษายนนี้ทีมข่าวของเราพูดคุยกับนายบรรทูลเศรษฐศิโรจน์ซึ่งเป็นกรรมาธิการและประธานอนุกรรมการพิจารณากรอบแนวคิด
ก็จะมีเชียงราย นะครับแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนเนี่ยผู้นำ
หลักการสำคัญและโครงการ
ที่ ไม่ใช่เป็นภาครัฐ จัดการกับเจ้าหน้าที่
โครงสร้างเกี่ยวกับการบริหารจัดการร่างพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดนะคะ
เขตรักษาพันธุ์ หกแปดเนี่ยที่จะมีงบประมาณเริ่มเข้ามาสนับสนุนขยาย
ก็บอกเลยค่ะว่ากมธ.ทำงานคืบหน้าไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาหมวดที่ เจ็ด จากทั้งหมดเนี่ยสิบหมวด โดยในหมวดในสามหมวดเนี่ยนะคะ สุดท้ายจะเป็นเรื่องของบทลงโทษ เรื่องของค่าปรับทางแพ่งทางอาญา รวมทั้งการปรับพินัย โดยตั้งใจให้เสร็จในชั้นกมธ.ภายในเดือนมกราคมนี้ เพื่อให้เข้าสู่การพิจารณาของสสในเดือนกุมภาพันธ์ และเข้าสู่การพิจารณาของสวในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ สำหรับร่างกฎหมายอากาศสะอาดเดิม เจ็ด ฉบับ มาจากพรรคการเมือง ห้า ฉบับ รัฐบาล หนึ่ง ฉบับ และอีก หนึ่ง ฉบับเนี่ยเป็นของเครือข่ายอากาศสะอาดนะคะล่าสุดก็หลอมรวมกัน ซึ่งอาจารย์บรรทูลก็บอกเลยนะคะว่าเป็นการออกแบบโครงสร้างบ้านหลังใหม่เลย เพื่อที่จะมีเป้าหมายให้ประเทศไทยมีอากาศสะอาด โดยมี สี่ เสาหลักของบ้าน นั่นก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจ สิทธิหน้าที่แรงจูงใจและบทลงโทษ รวมไปถึงการจัดการร่วมค่ะเพราะว่าลำพังแล้วหน่วยงานรัฐอาจจะไม่สามารถทำงานได้เพียงลำพัง ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานเอกชนด้วยนะคะ ในขณะที่บ้านนั้นจะประกอบด้วยสี่ห้องด้วยกันค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยนะคะ ห้องที่หนึ่งก็คือจะต้องมีระบบการบริหารจัดการอากาศสะอาด ทั้งเรื่องของการติดตาม ระบบการจัดเก็บข้อมูล การรายงานแหล่งกำเนิดมลพิษ และมีระบบของ Big Data ด้วย อย่างที่สองก็คือต้องเป็นเครื่องมือและกลไกซึ่งจะมีการตั้งคณะกรรมการและองค์กรในอนาคตที่เรียกว่าสำนักงานบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด ห้องที่สามจะมีเครื่องมือและมาตรการทางเศรษฐศาสตร์ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีค่าธรรมเนียมอากาศสะอาดต่างๆและสุดท้ายห้องที่สี่คือจะต้องมีเครื่องมือทางกฎหมายซึ่งกรรมาธิการพิจารณาร่วมกันอย่างรอบคอบใช้เวลาหนึ่งปีซึ่งถือว่าไม่ล่าช้าค่ะ
ก็เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย จะเกี่ยวข้องกับกฎหมายอีกหลายฉบับนะครับโดยเฉพาะพรบ วินัยการเงินและการคลังซึ่งในการทำกฎหมายฉบับนี้ก็ต้อง ทำให้สอดคล้องกับกฎหมายพรบวินัยการเงินการคลัง เราก็เลยต้อง ใช้เวลากับเรื่องนี้พอสมควรในการที่จะกำหนดว่าถ้า มีค่าธรรมเนียมเพื่ออากาศสะอาดเกิดขึ้นในกฎหมายฉบับนี้ หน้าตาเป็นอย่างไรสาระเป็นอย่างไรไปเก็บค่าธรรมเนียมนี้กับใครแล้วต้องสอดคล้องกับตัวกฎหมายวินัยการเงินการคลังซึ่งวันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าสามารถทำได้ตัวค่าธรรมเนียมเพื่ออากาศสะอาดเนี่ยครับจะเป็นส่วนที่นำมาเป็นรายได้ให้กับกองทุนอากาศสะอาด แล้วก็จะใช้เป็นมาตรการเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เพื่อนำไปสู่การปรับโครงสร้างการผลิตการเปลี่ยนพฤติกรรมที่จะลดการปล่อยมลพิษทางอากาศลดสาเหตุที่แหล่งกำเนิด
อาจารย์บรรทูลบอกความชัดเจนในชั้นกมธ.ถึงการมีกองทุนอากาศสะอาดเพื่อสุขภาพนะคะซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะนำมาแก้ปัญหามลพิษทางอากาศได้เป็นแท่งใหม่ของการจัดเก็บค่าธรรมเนียมและสามารถระบุเป็นวัตถุประสงค์ว่าจะนำไปใช้ในกองทุนค่ะและเมื่อถามไปถึงว่ามาตรการนี้จะกระทบกับภาคธุรกิจหรือไม่อาจารย์บรรทูลก็บอกว่าถึงเวลาที่ภาคธุรกิจจะต้องปรับตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคและกระแสเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะถ้าไม่ปรับตัวก็จะมีผลกระทบต่อการส่งออกและไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการจะเห็นสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นได้ค่ะความกดดันเรื่องระหว่างประเทศก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่อาจจะทำให้ทิศทางการรักษาสิ่งแวดล้อมของไทยนั้นเปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมแม้ว่ากมธ.จะทำงานกันอย่างเข้มข้นมาตลอดหนึ่งปีแต่ว่าสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งสิ่งที่ต้องจับตาในกฎหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นก็คือเมื่อร่างกฎหมายถูกส่งไปยังสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาแล้วจะมีการปรับแก้ไขหรือไม่โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องมือการบริหารจัดการซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะของกฎหมายอากาศสะอาดฉบับนี้นะคะถ้าหากเป็นไปตามที่กมธ.อากาศสะอาดตั้งใจนะคะว่าร่างกฎหมายจะส่งกลับเข้าไปที่สภาผู้แทนราษฎรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ซึ่งทันทีที่กฎหมายพิจารณากันในชั้นกมธ.เสร็จแล้วก็จะต้องมีการนำไปให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นกันผ่านเว็บไซต์รัฐสภาค่ะซึ่งก็เป็นไปตามกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้เห็นร่างฉบับใหม่ ที่รวมมาจากเจ็ดร่างเพื่อนำความเห็นนั้นมาปรับแก้ไขในช่วงสุดท้ายก่อนเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร จากนั้นค่ะก็จะเข้าสู่การพิจารณาของสสเพื่อลงมติในวาระสองและสามเมื่อกฎหมายผ่านจากสภาผู้แทนราษฎรก็จะนำร่างกฎหมายให้สมาชิกวุฒิสภาพิจารณาต่อกันในวาระ หนึ่งถึงสาม ก่อนจะประกาศเป็นกฎหมายต่อไปที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือขั้นตอนนะคะของการออกก่อนที่จะออกมาเป็นกฎหมายในปีใหม่นี้นะคะซึ่งอาจารย์บัณฑูรก็ยืนยันนะคะว่าร่างกฎหมายที่ผ่านกมธ.นี้ทุกเครื่องมือมีความสำคัญทั้งหมดและเชื่อมโยงกันค่ะไม่ควรจะมีการตัดมาตรการมาตราใดทิ้งหรือส่วนใดส่วนหนึ่งออกไปแล้วก็จะพยายามหาทางอธิบายให้สสเข้าใจในรายละเอียดของโครงสร้างทั้งหมดของกฎหมายด้วยค่ะ
อุปมาอุปไมยที่ผมใช้ว่าเรากำลังสร้างบ้านทั้งหลัง บ้านมีเสา มีห้องมีหลังคา ถ้าจะเอาเสาออกเนี่ยมันก็ทำให้บ้านอยู่ไม่ได้นะครับไม่มีความมั่นคง จะเอาหลังคาออกก็อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยครับเราออกแบบ ทั้งสิบหมวดเนี่ยมีความเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกันเสริมหนุนกันเหมือนกับบ้านหนึ่งหลังที่จะต้องประกอบด้วย ลักษณะอย่างที่กล่าวถึงเพราะฉะนั้นทุกมาตราเนี่ยไม่ควรที่จะถูก ยกออกไปเพราะมันจะกระทบกับส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องทีนี้ก็เป็นความ ที่เราจะต้องเตรียมการแหละครับว่าในเวลาที่ เข้าสภาแล้วโดยกติกากลไกสภาเนี่ยซึ่งมันก็จะมีข้อจำกัดอะไรอยู่บ้างเนี่ยเราจะใช้โอกาสในการทำความเข้าใจอธิบายเตรียมอย่างไรที่จะให้ สมาชิกของสภาเนี่ยสามารถเข้าใจบ้านทั้งหลังได้ นะครับเห็นภาพรวมทั้งหมดก่อนที่จะลงรายละเอียดในห้องแต่ละห้องเสาแต่ละเสา
อาจารย์บัณฑูรย้ำนะคะว่ากฎหมายฉบับนี้มีการทำงานควบคู่กันไปกับงานวิจัยในพื้นที่จริงค่ะโดยมีทั้งการนำมาตรการที่ประสบความสำเร็จแล้วในพื้นที่มาเขียนเป็นกฎหมายด้วยอย่างเช่นกรณีของบ้านม้งดอยปุยรวมทั้งมีการทดลองนำไอเดียจากกฎหมายไปทดลองใช้ในพื้นที่จริงด้วยนะคะเพื่อดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นและนำไปปรับแก้ไขกันต่อไปด้วยค่ะเป็นกฎเป็นร่างกฎหมายอีกเรื่องหนึ่งที่คงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะเพราะว่าส่งผลในภาพใหญ่เลยคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยโดยเฉพาะมิติของการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองค่ะ